โอ้ ยุงก็หลาย มีแต่ละมีดกัน โอ้ย สวัสดีจ้ามื้อนี้ ตื่นแต่เช้า นึ่งข้าว โอ้ นึ่งข้าวพี่น้อง ทุกอย่างหลายอย่างนี้สิละ ตีห้าเลยนี่พี่น้อง สุดๆอยู่ บ่สบาย ไก่กับขันพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกแห้งเมื่อคืนนี่ อยู่แบบจนๆนั่นสิละรถก็ขี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยร้านใดมื้อไหนดีก็บอกป้าแอนนี่เด้อ ไปถามแต่ละร้านก็บ่คือกันร้านใดก็ได้ บ่สบาย นี่มันเลือดสิเบิดอีกซะบุ ใครก็ห้องแจกแซวๆ ปีใหม่แล้วสิไป หาเฮ็ดงานดอกจ้า <coughs> ทางอุดรอยู่ โอ้ยแม่นหยังล่ะลูกหลานเอ้ย มาหามา ห้องเนาะ <coughs> สิไปปลูกต้นไม้ซอยญาติอยู่มื้อนี้ ต้นเรา บ่สบายก็ไป โอ้ เมื่อคืนนี่หมาบ่เห่า หมาตัวนี้ละเห่า มานำเมื่อกี้ นะ แจ้งแล้วพี่น้อง ป้าก็ฮ้องพี่น้องเอ้ยเอิ่มเพิ่ม ฟ้าฮ้องแฮงโพดพี่น้องเดี๋ยว ดับไปซะก่อนเนาะ ฟ้ามันฮ้องแฮง นี่ก็ โอ้ มาแล้วพี่น้อง เสียงเขียดเสียงกบสนั่นหวั่นไหวอยู่กบเขียดฮ้อง อยู่จังซี่ล่ะ อยู่บ้านเฮานี่แหละเนาะจ้า ถึงสิบ่มีเงินก็มีความสุขจ้ะอยู่บ้านเฮา บ่ได้เป็นขี้ข้าไผ เป็นขี้ข้าเจ้าของพวกใดมีก็มีไป เอาบ่สนใจ เอาอยู่สิล่ะ ทุกๆอย่างยากเฮาก็ว่าเฮาอยู่ผู้เดียว อยู่คนเดียวเด้ บ่ค่อยสบายพี่น้อง เป็นทาลัสซีเมียนะ มันเลือดสิเบิดอีกบุ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้วันที่สิบสองวันแม่ โอ้ย ไก่กะขัน อยู่จังซี่ละเฮาก็ได้โอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งไม่เกียดรถเงี้ยนข่อยอยู่รอทงหน้าเด้ กำลังสีสว่างแจ้งออกแล้ว พี่น้องเอ้ย นี่สิเอาบรรยากาศให้เบิ่ง นั่นกำลังสิแจ้งออกละ ตอนข่อยตื่นบ่ทันได้แจ้งอืม อืม น้ำจนเต็มอันนี้รถ เต็มหม้องอัน ใส่ไว้ให้ไก่กินโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่จั่งซี้ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันนี้เด้อเมื่อคืนนี่ว่าสิมานอนจอบเบิ่ง ว่าอั่น มันเป็นหยังคือเห่าแท้ว่าซั่นหมาตุ๊กแกนี่เนาะ ข้างนี่ คนมาจอบลักไก่บ่ว่าซั่นแต่กี้หมาเห่า ก็มีผู้บ่าวกับผู้สาวฮ้วยอย่าเหลี่ยมแม่ฟ้าก็ได้ ฟ้าก็เหลี่ยมแผบๆๆๆอยู่เนาะโอ้ยอย่าสู่เหลี่ยมห้องก็ห้องอยู่ซื่อแม่ฟ้า ไก่ก็ขันแอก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  ลุกนึ่งข้าวแต่เช้าพี่น้อง ทุกข์ยากหลาย เออ ทุกข์ยากให้ปะกำกินมันหมก นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เออ เออโอ้ย ตำมันนี่ มันหอดสวยตัวนี้เนาะ เหยียบกับห้องแสบแซวๆ โอ้โอ้โอ้ไฟไหม้หม้อไฟไหม้หัวอีกแล้ว ใช่ละใช่ละใช่ละ ตาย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 ไฟไหม้อีกแล้วไฟไหม้อีกแล้ว โอ้ยังบ่มีเงินซื้อได้บัดนี้ มาอยู่บ้านนี่เบิดหวดนี่สี่สิบอันแล้ว ตายตายตาย โอ้ยไฟไหม้อีกแล้ว ไฟลวกหม้ออีกแล้ว ไหม้แล้วเนี่ยโอ้ยไหม้แล้วพี่น้องเอ้ยไหม้แล้วนี่ ไหม้หวดอีกแล้ว เดินตะเกียกตะเกียงมาถึงบ้านเชียงแล้วก็เสียสตังค์ ข่อยมานึ่งข้าวอันฟื้นนี่ ข่อยเบิดหวด หกอันละ ไฟใหม่ มันจะซื้ออีกละไฟใหม่อีกแล้วโอ้ ห่างเอ้ย น่าเกลียดห้อง โอ้ ไฟฟ้าดับนะพี่น้อง ว่าที่หุงข้าวไว้ที่เรียกโอ้ ไฟดับไฟดับไปย่ามหึงบุกกับโมหง อืมฝันดีดีใจเลย บรรยากาศดูบ้านนอกเขามันจะจังสีแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวก็หน้าหนาวแล้ว นอนเนี่ยมันขึ้นก็บ่ฮ้อนเด้ เม็ดเลือดหน่อยบ่บ่ค่อยฮ้อน เป็นคนโตซีดนะ นอนเนี่ยมันขึ้นบ่ฮ้อนหรอก อืมลำบากลำบนเบิ่งให้แน่เด้อพี่จ้ะพี่น้องเอ้ยคลิปก็ได้ วันที่ สามสิบเอ็ดมันเปิดอันวงอันสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ว่าสิไปอัน ทายอยู่ บ่มีรถก็สิไปขี่โดยสารแล้วจะไป ลงขอนแก่นล่ะใครต่อรถไปอีก มื้อนี้ไปหารับจ้างสักวัน หารับจ้าง เออ รถขี่ไก่ยันดับ มันโชว์แบตนะจ๊ะโอ้ยผู้ใดรู้ก็บอกไปแอนเนี่ยเด้อมันโชว์แบตกับหยดน้ำมีหยังบูบ่รู้คือกัน ไปถามสร้างร้านหนึ่งก็บอกว่าเป็นเพราะแบต สร้างอีกร้านหนึ่งก็บอกเป็นเพราะใด ซ่อมใดสร้างร้านหนึ่ง ไปแต่ละร้านน่ะบ่คือกันจ้าเม็ดพี่น้องข่อยจักสิไปละอัน อันถามมัน อันเฮ็ดอีหยังมันดีก่อนร้านนี้บอกว่าให้เปลี่ยนแบตร้านนี้บอกว่าซ่อมใด เออให้เปลี่ยนใด บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังก่อน มันลูกคอกับใคร ขาดสารอาหารบ่หือคอไข่ นี่เป็นสิ ไปอ้างเขาเจ้าละ โอ้ยไม่มอยอยู่แล้วเนาะ อันนี้อะไร ที่มันใหม่อยู่ หนวดก็ได้ หนวดก็ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ไม่มอยเลยครับ อืม เออก็ใครอยู่นี่นะ บ่ค่อยสบาย ว่าสิไปหาหมออยู่ บ่มีเงินเลยบ่ไป กินหลายๆให้เตะให้ได้หรอ อืม ว่ากับใคร มื้อนี้ตื่นลองเบิ่งว่ามันสิวินบ่ก็เลยตื่นมาลองเบิ่ง แต่มันวินมันเลือดสิเบิดนะจ้ะ อืม โอ้ ทำดีเนาะลูกก็ได้ ลูกก็ฮ้องดีดี ไฟดับ แต่จะโมงตื่นขึ้นมายุงเต็มมุ้งเลยเข้าไป เปิดมุ้งดูอะไร ก้นแดงเลยยุงโอ้ ปานว่า อยู่อพาร์ตเมนต์นั่นอยู่อพาร์ตเมนต์นั่นข่อยมานั่งน้ำพวกกันสาวสิเกตเนาะยามมื้อคืน เขาเมาเหล้า เอามือเฮ็ดยุงสิพี่น้องโอ้ยมือเต็มแขนเต็มขายุง นักกำชึกมึกอยู่หมู่มาหาแล้วเพิ่นบ่ให้เข้าไปในตึกนะมันไกล มันเกินสี่ทุ่มแล้วมันก็มานั่งเป็นหมู่มันอยู่ข้างนอก ตึกอันนั้นไกลสี่ทุ่มเขาบ่ได้เด้อตึกอยู่ข้างสี่เกตเขาบ่ให้เขา สี่ทุ่มปุ๊บ หมู่มาแต่ข้างนอกเขาบ่ได้ นั่งอยู่เป็นหมู่เขาโอ้ยเลือด ไหล อีนั่นจนไหน้อยยุงกัดมันไหลผู้สาว ผู้สาวสำน้อย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ตัวเมียได้ไอสิฟ้าวไปหา อย่าไม่ดีใจ ไปว่าตอนนี้ไอ้ ไม่ ได้ อืม อืม สุดเนาะ บ่ได้รู้จักผักต้นผักเหลืองเป็นยังไงจ้ะเขาก็ว่าแซ่บแท้ยังได้มาปลูกแหม่ มันเป็นต้นแบบใด ผักเหลืองว่าซั่นเขาว่า ผู้ใดมี จงใบไม้ไปแอนมึงในไปแอนก็อยากรู้แถบผักเหลืองนี่มันเป็นต้นยังไง แจ้งออกได้ก็แจ้งออกละ โอ้ โอ้คลิปนี้ก็สิยาวเกินไปโพด กราบสวัสดีขอบพระคุณหลายๆจ้าไปแล้วเลยจ้าบ๊ายบาย